สวัสดีค่ะ ดารินจาก Cafe Brandname นะคะ
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches.
ใครที่เป็นสาวกลิซ่าเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยค่ะ วันนี้นะคะดารินไม่ได้มากับลิซ่าค่ะ แต่ดารินนะคะมากับกระเป๋า Celine Ava รุ่นฮิตที่ลิซ่าเนี่ยใช้บ่อยมาก ตั้งแต่ที่ลิซ่าเนี่ยลงรูปใน Instagram นะคะ ในช็อปเนี่ยมีคนไปถามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ เรามาพูดถึงเรื่องดีไซน์ของกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีความสีน้ำตาลนะคะวินเทจหน่อยๆ แล้วก็ที่สายกระเป๋านะคะตรงกลางค่ะ จะมีการปั๊มโลโก้ของ Celine นะคะ แล้วก็อะไหล่เป็นสีทองค่ะ มีการปั๊มโลโก้ Celine ทุกจุดเลยนะคะ ที่ซิปก็มี ในด้านในนะคะก็จะสามารถจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีป้าย tag นะคะ แล้วก็มีช่องเล็กๆอยู่ทางด้านหน้าด้วย เดี๋ยว insert ภาพให้ดูอีกทีนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากที่จะใช้ในชีวิตประจำวันก็ถือว่าซื้อไปก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าเป็นลายโลโก้ของ Celine เลยนะคะ เป็นแนววินเทจอยู่แล้วค่ะ ฉะนั้นจะใช้กับยุคไหนหรือว่าเสื้อผ้าแบบไหนก็ได้หมดเลย ที่สายกระเป๋านะคะจะสามารถปรับขึ้นได้นะคะ จะปรับได้ทั้งหมด สาม ระดับ ระดับที่เขาปรับมาให้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการสะพายไหล่ค่ะ แบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากใช้เป็นแบบถือนะคะ ก็สามารถปรับระดับที่สั้นลงได้ค่ะ ให้เหมาะสำหรับการถือหรือว่าคล้องแขนนั่นเองนะคะ นอกจากการซื้อไปเพื่อใช้แล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าจะซื้อเพื่อเก็งกำไรก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าถามว่าราคาตอนนี้ก็ขึ้นไปมากๆเลยนะ จากราคาที่ออกจากช็อปตอนแรกนะคะ ค่ะเดี๋ยวดารินสรุปข้อดีของน้องให้สั้นๆแล้วกันนะคะ ว่าน้องเนี่ยใช้ง่ายใช้งานได้จริง สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็จุของได้เยอะมากๆ นอกจากนั้นก็ทนทานด้วยค่ะ
Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother.